สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ชื่อพี่ติ๋มนะคะ พี่ติ๋มเป็นครูโยคะค่ะ ก็สอนโยคะมา ก็เท่ากับที่รับเชื่อมาเลยค่ะ วันนี้จะขออนุญาตมาแชร์นะคะ เรื่องพระคุณของพระเจ้าค่ะ เรื่องพระคุณของพระเจ้าที่มีความเมตตาต่อครอบครัวของพี่ติ๋มนะคะ คือ ตัวเองเนี่ยเป็นครูสอนโยคะมา เมื่อก่อนเนี่ยจะมีนักเรียนชาวต่างชาตินี่อันนี้พูดถึงก่อนโควิดนะคะ จะมีนักเรียนต่างชาติมากค่ะ เยอะมากเลย 90% จะเป็นชาวต่างชาติ แค่ 10% ค่ะ เป็นคนไทย แต่หลังจากโควิดไปแล้วก็เริ่มมีความกังวลแล้วค่ะ นั่นก็ทราบนะคะว่าในพระคัมภีร์ไม่ให้มีความกังวล เพราะว่าเป็นการดูถูกพระเจ้า แต่ก็อย่าง เราเป็นมนุษย์บาปนะ คือมันบางทีมันก็อดกังวลไม่ได้ค่ะ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระวิญญาณบริสุทธิ์มาเตือนสติค่ะว่า อย่ากังวล ตอนนี้พอพระวิญญาณบริสุทธิ์มาเตือนสติ ก็เลยใช้วิธีแบบ อธิษฐานตอบโต้กลับไปเลย อธิษฐานตอบโต้ในที่นี้ก็คือเรากังวลอะไรเราก็อธิษฐานตรงนั้นไป อธิษฐานสิ่งที่เรากังวลแล้วขอต่อพระเจ้าว่า ขอให้ได้สอนโยคะต่อไปค่ะ อย่าให้เหมือนชาวบ้านเขาที่ โยคะสตูดิโอแต่ละที่ได้แบบหยุดทำการไป คนที่มีชื่อเสียงก็ไม่ได้สอนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วยิ่งเรา no name เป็นครู no name เรา ก็ฝากไว้ที่พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าค่ะ พระเจ้าอวยพร พระเจ้าทรงเมตตาประทานผู้ฝึกโยคะคนไทยหลั่งไหลเข้ามา พระเจ้า เมตตาพี่ติ๋มจริงๆค่ะ กลายเป็นว่าตอนนี้คนไทย 90% และ ชาวต่างชาติ 10% ก็ได้สอนโยคะอีกต่อไป ขอบพระคุณพระเจ้าอย่างที่สุดค่ะ ส่วน สามีนะคะ ก็พระเจ้าก็อวยพร ก็ ธุรกิจที่ทำถึงแม้ว่าจะไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็มีลูกค้าเข้ามาอย่างต่อเนื่องเหมือนกันถึงแม้ว่าจะไม่เยอะก็ตาม แต่ก็ทำให้เราอยู่ได้ค่ะ ขอบคุณพระเจ้า และที่สำคัญพระเจ้าอวยพรลูกๆของพี่ติ๋มเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่า ตัวเองเนี่ยจะอธิษฐานทุกวันนี้ยอมรับเลยค่ะว่าอธิษฐานมาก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 คิดได้เมื่อไหร่ก็อธิษฐานเมื่อนั้นค่ะ อธิษฐานพยายามที่จะอยู่ติดกับพระเจ้า ถ้าไม่ได้อธิษฐานก็จะฟังเทศนาค่ะ ตั้งแต่ช่วงโควิดก็ถือว่า ถึงแม้จะมีโควิดเข้ามาแต่ก็มีพระพรซ่อนอยู่ในนั้นอย่างมากมายค่ะพี่ติ๋มทำครัวกลับมาเปิดห้องครัวทำครัวทำห้องครัวทำอาหารในขณะที่ทำก็ฟังเทศนาไปด้วยถ้าฟังเสร็จแล้วก็อธิษฐานค่ะอธิษฐานไปเรื่อยๆมีลูกชาย2คนคนโตทำงานอยู่ที่บริษัท AA ที่กรุงเทพค่ะพระเจ้าก็อวยพรหลังจากโควิดก็ไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะเงินเดือนอะไรก็ได้รับปกติทุกอย่างลูกชายคนเล็กเคยทำงานอยู่ที่บริษัท EY ค่ะ EY ที่อยู่กรุงเทพซึ่งเป็นบริษัท top 4ของโลกค่ะก็มีประเทศอังกฤษเป็นบริษัทแม่แต่น้องเขาทำได้แค่1ปีก็ ไปประกวดสตาร์ทอัพกับเพื่อนๆก็ได้ที่1ของประเทศค่ะก็เลยตัดสินใจออกมาทำตามฝันของตัวเองแต่พอออกมาปุ๊บเจอโควิดค่ะพอเจอโควิดเอาละคุณแม่ก็เริ่มกังวลอีกแล้วเห็นไหม ก่อนที่เดี๋ยวขอเท้าความนิดหนึ่งนะคะก่อนที่จะมารับเชื่อนี่ตัวเองเป็นคนที่ขี้กังวลที่สุดในโลกค่ะนิดก็กังวลหน่อยก็กังวลพูดถึงว่าเป็นคนที่มีความวิตกกังวลเป็นแบบระดับสูงสุดเลยค่ะ ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องความวิตกกังวลเลยก็ว่าได้ค่ะแต่ตอนนี้มีพระเจ้าค่ะพระเจ้าคอยเตือนสติพระวิญญาณบริสุทธิ์คอยเตือนสติอยู่ตลอดเวลาว่าอย่ากังวลอย่ากังวลไว้ใจพระเจ้าค่ะ ก็พอมีพระวิญญาณบริสุทธิ์เตือนก็อธิษฐานค่ะอธิษฐานอธิษฐานขอพระเจ้าทรงนำขอพระเจ้าทรงนำลูกคนเล็กพระเจ้าก็อวยพรค่ะบริษัทเดิมก็ส่ง Messenger ส่งติดต่อมาโทรศัพท์มาบอกว่าถึงคุณไม่ทำงานที่นั่นขอเป็นช่วยทำพาร์ทไทม์ได้ไหมทำให้ลูกชายมีรายได้เข้ามาค่ะช่วงโควิดเพราะช่วงนั้นต้องหยุดทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณพระเจ้าจริงๆค่ะแล้วก็มีลูกค้าเข้ามาให้ลูกชายทำงานเป็นแบบพาร์ทไทม์ก็เลยมีรายได้ตรงนั้นและที่สำคัญลูกชายได้ขอทุนค่ะขอทุนจากรัฐบาลเป็นเงิน 1,500,000 บาท คือ อธิษฐานอธิษฐานบอกลูกชายว่าให้อธิษฐานลูกเราเป็นลูกพระเจ้าเราต้องอธิษฐานลูกชายก็อธิษฐานในที่สุดเมื่อประมาณ3อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะผลการแข่งขันออกมาแล้วได้รับทุน 1,500,000 บาทค่ะขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งค่ะขอบคุณพระเจ้าและพระเจ้ายังทรงเมตตาลูกชายคนเล็กต่อไปอีกค่ะเพราะแรงอธิษฐานจริงๆคุณแม่บอกลูกอธิษฐานต่อไปลูกอธิษฐานให้ลูกพบเจอแต่สิ่งที่มีความเจริญให้พระเจ้าทรงนำตลอด มีทุนหนึ่งเข้ามาเป็นทุนของต่างชาติค่ะเป็นทุนของผู้ประกอบการถ้าใครชนะเลิศก็จะได้ไป ที่ประเทศสิงคโปร์ได้ไป present งานให้ผู้ประกอบการทางธุรกิจที่เขาจะมาจากหลากหลายประเทศค่ะที่ประเทศสิงคโปร์ปรากฏว่าลูกติด ลูกชนะเลิศค่ะลูกชนะเลิศลูกสามารถชนะเลิศทีมที่เป็นตัวเก่งทีมที่แบบเขาโดดเด่นมาตลอดขอบคุณพระเจ้าค่ะขนลุกเลยค่ะคุณแม่แบบ พระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าช่วยจริงๆค่ะพระเจ้าช่วยลูกจริงๆเพราะว่า อธิษฐานอธิษฐานเช้ากลางวันเย็น คิดได้ตอนไหนก็อธิษฐานบอกลูกอธิษฐานให้พระเจ้าทรงนำเพราะว่า เชื่อเสมอค่ะว่าทีมที่เป็นตัวเต็งที่คะแนนนำมาชนะเลิศมาตลอดในรอบแรกลูกติดที่4นะคะลูกติดที่4ค่ะ แล้วทีมที่เขาคะแนนนำมาตลอดรอบสุดท้ายเขาไม่ติดแม้แต่1 ใน 3ค่ะ สอนลูกเสมอว่าขอให้ลูกใช้ของประทานที่พระเจ้าทรงประทานมาให้ลูกน่ะความสามารถของลูกที่พระเจ้าประทานมา ให้ใช้และก็ใช้อย่างความมีความถ่อมตน เหมือนพระธรรมที่มีอยู่ข้อหนึ่งอะค่ะแต่พี่ติ๋มจำไม่ได้แต่ก็เอามาใช้กับตัวเองอยู่เสมอค่ะใช้ตัวเองสอนลูกแนะนำคนในครอบครัวอยู่เสมอว่าคนที่ยกตัวเองขึ้นสูงจะต้องถูกพระเจ้าเหยียดลงส่วนคนที่ถ่อมตัวลงจะต้องถูกยกขึ้นค่ะ มีจริงค่ะเป็นเรื่องจริงเลย พี่ติ๋มใช้ปฏิบัติมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ให้ลูกใช้ด้วยค่ะแล้วก็พี่น้องคะขอให้เชื่อและไว้วางใจพระเจ้าพระเจ้าช่วยเราพระเจ้าช่วยจริงๆค่ะขอให้อธิษฐานอธิษฐานจากใจอธิษฐานด้วยความถ่อมใจขอให้ยึดติดสนิทกับพระเจ้าไว้เสมอแล้วพระเจ้าจะช่วยเราค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ